ดวงตำราจีนตามปีนักษัตร ประจำเดือน 11 ปีฉลู ตรงกับวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2565 คนเกิดปีมะเมีย ย่างเข้าเดือนนี้ดวงชะตาของคนที่เกิดปีมะเมียเป็นแนวผันผวนดิ่งลง เนื่องจากเรือนชะตาเคลื่อนมาประสบกับดาวร้าย ดังนั้นการดำเนินกิจกรรมต่างๆต้องใจเย็น อย่าใช้อารมณ์ หากยิ่งแข็งจะยิ่งรับแรงกระทบมากขึ้น ด้านการงานเตรียมพบกับผู้ไม่ประสงค์ดีคอยมาหาเรื่อง ทั้งมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายคอยให้คุณวิ่งวุ่นแก้ไขอยู่ตลอด ดังนั้นการงานคุณควรต้องคิดทบทวนให้ดีก่อนจะตัดสินใจลงมือทำ ธุรกิจการค้าที่ทำมากลับพบมรสุมขัดขวางไม่ได้ดังใจ สิ่งที่คุณควรทำในเดือนนี้ คือเมื่อตัดสินใจทำตามแผนที่วางไว้แล้ว ขอให้ลุยเดินหน้าอย่างเต็มที่ ไม่ต้องฟังเสียงทัดทานของผู้อื่นให้จิตใจไขว้เขว แม้เจออุปสรรคบ้าง ขอให้คุณใช้ความขยัน อดทน เข้าต่อสู้ ปัญหาจะคลี่คลายหมดไปเอง ด้านหน้าที่การงานรวมถึงธุรกิจการค้า แม้พบมรสุม แต่เหตุการณ์สามารถคลี่คลายได้ เพราะความตั้งใจจริง และความขยันอดทนของเจ้าชะตา รวมถึงญาติมิตรเพื่อนฝูง ก็ล้วนให้การสนับสนุนช่วยเหลือในการเข้าแก้ไขปัญหาต่างๆ เดือนนี้คุณต้องใช้ความอ่อน สยบความแข็ง และประคองการงานให้ดีค่ะ สำหรับโชคลาภการเงินเดือนนี้เป็นเกณฑ์ไม่นิ่ง ระวังเจอรายจ่ายที่คาดไม่ถึงมาดึงเงินในกระเป๋าให้ขาดสภาพคล่อง จึงไม่ควรเสี่ยงกับเรื่องพนันเสี่ยงโชค ห้ามลงทุนทำการค้าที่หมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมาย เช่น การละเมิดลิขสิทธิ์ เพราะจะโดนทั้งปรับ ทั้งเจอคดีความฟ้องร้องตามมาค่ะ ดวงครอบครัวพบความสงบสุขดี สำหรับด้านความรักให้ระวังคำสัญญาเมื่อให้ไว้ต้องพูดจริงทำจริง หรือหากคิดว่าทำไม่ได้ก็อย่าเพิ่งพูดออกมาให้อีกฝ่ายเสียน้ำใจกันเปล่าๆ ดวงสุขภาพเดือนนี้ไม่พบอาการเจ็บป่วยหนักให้คุณต้องเป็นทุกข์กังวลค่ะ ด้านการเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้น และการลงทุนต่างๆ จงพิจารณาจากความพร้อมของตนเองเป็นสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเรื่องเงินทุน เวลาที่ร่วมงาน หรือแม้แต่คุณสมบัติของหุ้นส่วน ถ้ายังไม่พร้อม ชะลอการลงเงินออกไปก่อน จะปลอดภัยที่สุดค่ะ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีมะเมียในเดือนนี้กันนะคะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 1 วันที่ 5 วันที่ 9 วันที่ 13 วันที่ 17 วันที่ 21 วันที่ 25 และวันที่ 29 ธันวาคม วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่ 2 วันที่ 14 และวันที่ 26 ธันวาคม วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่ 7 วันที่ 19 และวันที่ 31 ธันวาคม วันให้ร้าย ได้แก่ วันที่ 8 วันที่ 10 วันที่ 20 และวันที่ 22 ธันวาคม การทำนายสำหรับเดือนนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถนำคำทำนายประยุกต์ใช้กับชีวิตได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุด หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคำทำนายในเดือนถัดไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งในช่อง Wow Story ไว้นะคะ และทางช่องก็มีคลิปใหม่ๆ ที่นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมทุกวันค่ะ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ